สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรนะฮะก่อตั้งขึ้น ด้วยจุดประสงค์ จะให้เป็นคณะเกษตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ โดยผ่านแนวทางการนวัตกรรมของการเรียนการสอน ซึ่งมีความจำเพาะแตกต่าง เป็นผลมาจากการวิเคราะห์นะครับของผู้รู้นะครับทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งจากปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ คณาจารย์ของจุฬาเองนะครับแล้วก็พบว่านะครับในห่วงโซ่คุณค่าสินค้าเกษตรนั้นนะจุดอ่อนที่สุดนะของห่วงโซ่นั้นเนี่ยอยู่ที่เกษตรกรซึ่งเป็นเพียงแรงงานเกษตรนะครับแนวคิดก็คือหากเราสามารถที่จะพัฒนาเกษตรกรเหล่านี้นะครับขึ้นเป็นผู้ประกอบการสินค้าเกษตรที่สามารถบูรณาการนะความรู้ทั้งตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำทั้งทางเรื่องการผลิตทั้งเรื่องการแปรรูปนะฮะการค้าการขายการตลาดและการบัญชีนะครับก็จะสามารถที่จะยกระดับห่วงโซ่นี้ขึ้นมาได้หากจะเปรียบเทียบเกษตรกรชุดนี้เนี่ยเป็นภาคที่ขาดนะครับก็มหาวิทยาลัยนั้นมีบทบาทสำคัญในการที่จะทอผ้าผืนใหม่แนวทางที่สำคัญนั้นมีอยู่สามประการอันแรกก็คือผ่านหลักสูตรนะครับศิลปศาสตร์บัณฑิตนะสาขาบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรประการที่สองก็คือมีการร่วมมือกันนะครับระหว่างคณาจารย์นะครับจาก คณะวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องในห่วงโซ่ในประการที่สามนั้นก็คือในหลักสูตรการเรียนการสอนนั้นเราใช้ชีวิตกันอยู่ที่จังหวัดน่านถึงสองปีเต็มก็เปิดโอกาสให้นิสิตได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการแก้ปัญหาจริงที่เกิดขึ้นในชนบทผ่านนะฮะกระบวนการที่เราเราเรียกว่าการเรียนการสอนแบบชุมชน เป็นฐานนะครับฐานการผลิตนั้นอยู่ในชนบทลูกหลานเกษตรกรจึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญของเราในการที่จะพัฒนาคนเหล่านี้ขึ้นมานะครับซึ่งลูกหลานเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องมีการจูงใจสร้างแรงบันดาลใจต่างๆเพื่อให้เกิดจิตสำนึกที่ดีในการที่จะหวงแหนผืนแผ่นดิน ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ได้เชิญชวนนะครับท่านนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านประชาชนทั่วไปนะครับได้ร่วมสนับสนุนการนะบริจาคเงินนะฮะหนึ่งร้อยสี่บาท นะครับเพื่อสมทบในทุนจุฬาสงเคราะห์เนื่องในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะมีอายุครบหนึ่งร้อยสี่ปี นะครับก็จะถือเป็นนะ กุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่จะได้มีโอกาสนะครับสนับสนุนให้ ลูกหลานเกษตรกรเหล่านี้เนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้เล่าเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ